วันที่ 18 พฤษภาคม 2517
ท่านสาธุชน ผู้มีความสนใจในธรรมทั้งหลาย การบรรยายบทธรรม ทีละบท ตามลำดับอักษร ในลักษณะของปทานุกรม เพื่อประโยชน์แก่ธรรมปฏิบัติ ในวันนี้ ได้ดำเนินมาถึงคำว่า กระต้อยตีวิต กระต้อยตีวิตเป็นชื่อของนกชนิดหนึ่ง บางคนอาจจะสงสัยว่าทำไมจึง มาอยู่คำ สำหรับศึกษาธรรมะ ข้อนี้อยากจะบอกกล่าว เสีย ในที่นี้ คราวเดียวกันหมดว่า สัตว์ต่างๆ ที่มีอยู่ในโลก ถูกยกมาแสดง ให้เห็นคติอย่างใดอย่างหนึ่งของสัตว์นั้นๆเกี่ยวกับการปฏิบัติธรรม มีอยู่ทั่วไปในพระบาลี รวบรวมมาไว้มากที่สุด เป็นหมวดหมู่กัน ในคัมภีร์ มิลินทปัญหา งั้นขอให้เข้าใจตามนี้ ในโอกาสต่อไปข้างหน้าด้วย คำว่ากระต้อยตีวิต เป็นชื่อนกชนิดหนึ่งก็มีในคัมภีร์มิลินทปัญหา ระบุไว้ ในตอนที่เป็นหัวข้อคืออุเทศ ส่วนที่เป็นคำอธิบายนั่นหายไป คือหนังสือหายไปขาดหายไปจึงอธิบายตามที่ได้ยินได้ฟังจากที่อื่น ว่านกชนิดนี้ นอนหงาย เท้าชี้ฟ้าเวลากลางคืน พวกชาวบ้านพูดกันว่า มันกลัวว่าเวลาหลับ ฟ้าจะถล่มลงมา ผู้ มองในแง่ของธรรมะอธิบายว่าเป็นผู้ระมัดระวังป้องกันดีถึงที่สุด เวลาหลับ ก็มีสติ ไม่บกพร่อง อีกข้อหนึ่งมีว่านกชนิดนี้ ตัวไหนเห็นอันตรายมาแต่ที่ไกล ก็จะส่งเสียงลั่นบอกเพื่อนฝูง ให้เพื่อนฝูงมีโอกาส รู้ตัวแล้วก็บินหนีไปโดยปลอดภัย นี่ก็ต้องการให้เห็นว่าเป็นหน้าที่อันหนึ่งของผู้ปฏิบัติธรรม แม้เห็นอันตราย ข้อใดข้อหนึ่ง เนื่องมาจากกิเลสแล้ว ก็บอกกล่าวเพื่อนฝูงกัน ให้รู้จัก หลบหลีกเสียซึ่งอันตรายนั้น